เชิญบัวหอมนำอาหารเรียกน้ำย่อยมาเสิร์ฟพวกเราเลยครับ
หนูลองชิมทุกอย่างรวมกันแล้วดีมากเลยค่ะ กินแล้วอยากเต้นเลยค่ะ
บัวหอมอธิบายจานนี้ให้พวกเราฟังเลยครับ
จานนี้หนูเรียกว่าภูเก็ตชาชาชาจะเป็นแป้งเวียดนามเอาไปอบให้กรอบ มีซอสแกงปูก็คือแกงปูแล้วก็ไปผสมกับลูค่ะ แล้วข้างบนก็จะเป็นโฟมใบชะพูข้างๆก็จะเป็นซอสเมยองเนสน้ำพริกเผา แล้วก็จะมีไข่ปลาแซลมอนกับปลาแห้งที่โรยข้างๆ กรรมการรับประทานแล้วกรรมการจะเต้นเลยค่ะ ภูเก็ตเต้นชาชาชา ถ้าแซ่บมากก็ต้องเต้นค่ะ หนูคิดว่าอาหารที่หนูทำวันนี้ อร่อยค่ะ
บัวหอมครับอาหารจานนี้นะครับเชฟชอบมาก ไอเดียของเราเลือกจานอาหารจานเด็ดจากภูเก็ตก็คือแกงปูใบชะพูมาทำในรูปแบบคำเล็กๆรสชาติของพริกแกงเนี่ยใช้ได้แต่ ตัวที่เป็นพริกแกงเนี่ย ตำไม่ละเอียด
หนูก็ดีใจค่ะที่เชฟเอียนชอบไอเดียของหนูค่ะ ครั้งหน้าหนูจะตำให้ละเอียดกว่านี้ค่ะ
บัวหอมคะจานนี้เนี่ยป้าชอบความคิดสร้างสรรค์ตัวนี้คือเอาแกงปูใบชะพลูมากินกับแป้งเวียดนามอบกรอบแต่ปัญหาก็คือแป้งนี้กรอบไม่สม่ำเสมอ บางส่วนกรอบแข็งบางส่วนยังมีส่วนที่ยังไม่กรอบก็มี
ชอบไอเดียตรงที่ว่าทำเป็นคำเล็กๆเหมือนเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยจริงๆของอาโชคดีที่ว่าแป้งที่ได้เนี่ยตรงนี้มันกรอบดี ถือว่าเป็นไอเดียที่จัดจานทันสมัยแล้วก็สามารถ present ความเป็นภูเก็ตได้ดีนั่นคือเส้นหมี่แกงปูใบชะพลูดูดีแบบภูเก็ตเลยครับ
ขอบคุณค่ะ หนูดีใจค่ะที่หนูเอาความเป็นภูเก็ตมาให้คนทั้งประเทศได้เห็นเลยค่ะ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H group.